สวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
ใครให้ติดตามบ้างคะ
ตอนนี้ครับตอนนี้ก็มีรายการตลกหกฉากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เร็วๆนี้จะมีละครเรื่องปราสาทมืดที่จะเข้าฉายทางช่องสามนะครับ แล้วก็เพิ่งถ่ายหนังเสร็จไปเรื่อง
ค่ะ
October Sonata ครับ ก็คาดว่าน่าจะประมาณมกราน่าจะได้ชมกัน
ค่ะ
โอ้ยังไงก็ติดตามผลงานของคุณบอยนะคะค่ะแล้วก็คำถามหนึ่งนะคะสำหรับในส่วนของงานดีๆแบบนี้ที่ในส่วนของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองได้จัดขึ้นนะคะกับนะคะ
ใช่ ครับผม ครับ ครับผมครับผม
Luxuary Car Showcase นั่นเองนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะเห็นนะคะด้านซ้ายด้านขวา
ครับ โอ้ตื่นตาตื่นใจครับ
รถ
ตื่นตาตื่นใจ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วคงมีโอกาสยากยากหน่อยที่จะรวมรถแพงๆมาอยู่รวมกันหลักมูลค่าแบบหลายร้อยล้านอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าดีใจครับ ดีใจแทนคนคนแบบว่าย่านนี้ครับที่มีโอกาสได้แบบว่าได้มาดูรถแพงๆอะไรเงี้ยครับครับ
ค่ะ อืมแล้วโดยส่วนตัวของคุณบอยชอบรถเป็นสไตล์แบบว่าหรูหรือว่าคลาสสิกเลย
ชอบความเร็วหรือว่าชอบเป็นแบบคลาสสิก
อ่า
อ๋อผมชอบแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยครับแต่ไม่ต้องเร็วก็ได้ครับใช่ครับ
อ๋อ นะคะ ค่ะ
อะไรค่ะนะคะแล้วเวลาปกติมาช้อปปิ้งที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองบ่อยไหมคะ
ส่วนมากจะมางานมากกว่าครับ
เอามา
อ่า
ปี ปีละครั้งสอง
จะให้คุณบอยเนี่ยเซ็นลายเซ็นให้ด้วย
อ่าใช่แล้ว
ใช่แล้วนะคะ
เออนะคะแล้วก็รายได้ทั้งหมดนะคะจะเข้ามูลนิธิเมาไม่ขับค่ะโดยค่ะ
หลับดีกว่า <laughs> เมาไม่ขับหลับดีกว่า
โดยไม่หักค่าใช้จ่ายด้วยนะคะนี่คุณบอยก็เพ้นแล้วเรียบร้อย
ใช่ เดี๋ยวเรามาทำบุญกันนะครับก็
ค่ะ
เสื้อตัวนี้เดี๋ยวผมจะเซ็นให้สวยเลย
อ๋อ
อ่า
เอาเลย
สีสวยด้วยนะคะ
เรา
สวยๆด้วยนะครับ
นี้ ค่ะ
เซ็นว่าเมาไม่ขับดีกว่า
มาเลยค่ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมใจไว้ดีๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการประมูลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่อยากได้เสื้อนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกแล้วว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยทำบุญเข้ามูลนิธิเมาไม่ขับนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีลายเซ็นของคุณบอยด้วย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะเราก็มาร่วมทำบุญกันด้วยนะคะ
อ่ะนะคะ
โอเคนะคะ
เอ๊
อ่า
เซ็นลายเซ็นด้วยนี้โอ้โห
โอ้โห
ให้ไปจะใส่ก็
ครับ
กลัวแบบว่าเหงื่อจะเลอะกับไปแบบใส่ละ
นะคะเป็นรถแบบคลาสสิกนะคะ
เราจะเริ่มกันที่ราคาห้าสิบตังค์
ไม่ใช่หนึ่งร้อย
อ่ะ ด้านนี้เลยนะคะ
อ่ะแล้วให้พี่บอย
โอ้ยอิฟไม่ต้องประมูลนะ ขาแกข้างยังเข้าไม่ได้เลย
อะไรอ่ะ ไว้ทางไหนอ่ะออกทางโน้น
ฮะ อ้วนๆนี่ปิดปากนะครับ
อ๋อนะคะ
นะคะเสื้อตัวนี้ค่ะนะคะ เราจะเริ่มต้นประมูลที่หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
เงินเข้ามูลนิธิใช่ไหมครับเมาไม่ขับ
ใช่แล้วเมาไม่ขับค่ะ
อ่าใช่แล้วไม่หักค่าใช้จ่ายด้วย
นั่นเองครับผม ไม่หักค่าใช้จ่ายด้วย
เท่าไหร่นะจ๊ะ
สามร้อยบาทโอ้โห
สามร้อยครับอ่าคนนี้ครับดูผู้หญิงคนนี้นะครับดูดีมากเลยเหมือนแม่ยก
นะคะ
มีท่านไหนไหมครับใครจะให้มากกว่าสามร้อยบาทครับ
มีใครให้มากกว่าสามร้อยไหมคะยกมือเลย
มีไหมเอ่ย ห้า
ว่าไง
ห้า
ห้า
ร้อยนะ
ร้อย
ร้อยครับพี่หญิงครับ
คะ โอ้โห
อ่า
อ่ามีครับฝั่งนู้นไหมครับ
นะคะนะคะเรามีไหมคะ
ด้านหลังสู้ไหมจ๊ะ
มีไหมเอ่ย
รู้นะฮะ
หนึ่งพันหนึ่งพันบาทนะคะ
หนึ่งพันบาทครับคนนี้ครับพี่อ่า
โอ้ นะคะมีไหมเอ่ย
น่ารักมากเลยมีไหมครับมีไหมครับ
นะคะ เดี๋ยวเราพยายามดูนะคะ
มีครับ อย่ายอมกันนะครับอย่ายอมกันทีเดียว
ตอนนี้หนึ่งพัน เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่เอ่ย
เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเร็วครับรวมๆเงินกันมาก็ได้ครับ
เท่าไหร่เอ่ย
อ่ะเริ่มชี้ช่องทางนะ
อ่า เอาเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ พันสองครับโอ้ยน่ารักที่สุด
หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะโอ้ นะคะทางด้านขวามีไหมเอ่ยนะคะยกมือได้นะคะ
เออมีไหมครับมีไหมครับ มีไหมครับยกมือได้
หนึ่งพันสอง
ตอนนี้
นะครับ
ร้อยบาทนับครั้งที่หนึ่งค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ
เงินจะเข้ามูลนิธิเมาไม่ขับนะครับใช่แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะไม่หักค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
ใช่ครับไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ
อ่านะคะ
นะคะ
มีไหมครับ
หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ
พี่น้องครับว่าไงครับพี่น้อง พี่น้องครับ
เอาสิ
ฮะพันห้าครับผมทางโน้นครับอ่าเป็นไงเป็นไง
โอ้โห นะคะ
เอาพี่น้อง
โอ้โห
เป็นไง
หน้าตาคนใจบุญหน่อยค่ะ
เป็นไงเงินไม่ได้เข้ากระเป๋านะครับขอร้อง
ด้านโน้น
ไปอยู่ที่มูลนิธินะฮะ
ใช่แล้วนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
คะ ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาท
มีไหมพันห้าพันห้า
นับหนึ่ง
นับหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
นับหนึ่ง พันเจ็ดมีไหมพันเจ็ดพันเจ็ด
โอ้โห
พันเจ็ด มีไหมพันเจ็ดนะ
เอาสิเอายังไง
เจ๊
ด้านหน้ายังอ่านเรียกเจแล้ว
เหรอ เจ๊ว่าไง
มีไหมคะ
เจ๊เริ่มแล้วเจ๊ก็หายไปเลยนะเออสตาร์ทให้นะ
อ้าว ตอนนี้อยู่ที่มาแล้ว
พันแปดครับพันแปดครับ
พันแปด
โอ้
บ้านเดียวกันเริ่มตีกันแล้วครับ
นะคะ
ไม่ว่าไม่ได้นะ
อ่าบ้านเดียวกันครับบ้านเดียวกัน
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยบาทค่ะนับ
ค่ะตอน
นะ
ครั้งที่
นี้
นะ
หนึ่ง
นะคะ
เอาไปไงบ้าน
นับครั้งที่หนึ่งแล้วนะคะ
บ้านใหญ่ บ้านเล็กว่าพันแปดบ้านใหญ่ว่าไง
อะไรสิอะไรเดี๋ยวนี้เขามีแบ่งบ้านเล็กบ้านใหญ่ด้วยเหรอ
เอาบ้านโน้นล่ะฮะบ้านโน้นบ้านนั่นแหละไม่ต้องหันบ้านนั้นน่ะที่บอกพันหนึ่งอ่ะว่าไงสองพันครับ